ในส่วนของวิดีโอเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 หมวดหมู่ด้วยกัน วิดีโอของ YouTube ในหมวดที่ 1 ก็คือวิดีโอสั้น ซึ่งครูจะเรียงนะ สั้นมันคือง่ายสุด วิดีโอสั้นนะคะวิดีโอสั้นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือระยะเวลาไม่เกิน 60 วินาทีนะคะ ไม่เกิน 60 วินาทีนะ อันนี้คือวิดีโอสั้น หรือในภาษา YouTube เราจะเรียกว่า short คลิป short นะคะ คลิป short เนี่ยมันจะเป็นวิดีโอแนวตั้ง เวลาไม่เกิน 60 วินาที เวลาไม่เกิน 60 วินาทีเป็นวิดีโอแนวตั้งนะคะ และในโหมดของการที่เราจะโหลดคลิปลง เราควรที่จะโหลดจากแอปพลิเคชัน ถ้าเกิดว่าเราลงคลิปสั้นค่ะ หลักสูตรใหม่นะคะ ต้องโหลดจากแอปพลิเคชันนะคะ โหลดจากแอปพลิเคชัน และเลือกทำหน้าปกจากตรงนั้น เพราะหน้าปกเนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นอันดับไหนของการที่เป็นครีเอเตอร์ฝั่ง YouTube จะให้ความสำคัญกับปกเยอะที่สุดนะคะ ส่วนที่ 2 เป็นวิดีโอ วิดีโอเนี่ยหมายถึงวิดีโอที่มีความยาวตั้งแต่ 1 นาทีขึ้นไปค่ะ 1 นาทีขึ้นไปหมายถึงวิดีโอนะคะ หมายถึงวิดีโอนะ เราเนี่ยจะต้องเข้าใจคำว่าวิดีโอของ YouTube ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเวลามันต่ำกว่า 1 นาทีมันคือ short ถ้าเวลามันเกินกว่า 1 นาทีมันคือวิดีโอ ยาวได้มากเท่าไหร่ ยาวได้เต็มที่ค่ะ 10 ชั่วโมงครูป้อมก็เคยโหลดมาแล้ว หมวดหมู่ที่ 3 นะคะ หมวดหมู่ที่ 3 คือไลฟ์สด ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดของ YouTube มีนะคะ คุณจะไลฟ์แนวตั้งแนวนอนอะไรใดๆ ได้หมดนะคะ ได้หมดเลยนะ หมวดหมู่ของวิดีโอทบทวนค่ะ หมวดหมู่วิดีโอมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน คลิปสั้นไม่เกิน 1 นาทีนะคะ คลิปยาว 1 นาทีขึ้นไปนะคะ ไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดจากตัวแอปพลิเคชันเลย หรือจะเป็นการใช้โปรแกรม stream ก็เรียกว่าไลฟ์สดเช่นกันนะคะ